มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อท่านผู้ชม น้องนัดเพิ่นก็ไปขัวมาเป็นที่เรียบร้อย ป้าผักจนเต็มกัน จนเต็มพะโตกพี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่เพิ่นมักกินผัก
มันก็เลยบ่มาจากกูว่าจังซั่น
ตัวนี้แหละสายสักแบนของป้า
แล้วมานั่ง
ชะนีกินอิ่มนะท่านผู้ชม
บุญเด้อ
เลยเป็นตากล้องเองเนาะ น้องกิกกี้น้องบุมบี้ได้สะลูก น้องบุมบี้อยู่ไสคะ
เออใส่
น้องบุมบี้เป็นบ่อยากบ่ แซ่บบ่
หากินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ยสิแพ้เนี่ย
หาก็กินข้าวเช้าพี่น้อง เมนูข้าวเช้า
ต้มผักเสี้ยน ก้อยปลา
ลาบปูลาบปลาก้อยปลาจ้ำปลาพี่น้องเอ๋ย มีแต่ของแซ่บๆ ผักกันหลายๆ นะ ฝีมือไผเฮ็ดนี่
น้องแก้มบุ๋ม
โอ้ ฝีมือแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้อง
พี่น้อง ปลามายังมาเฮ็ดให้กินอีก
ปลา ปลากับปลาเพิ่น
เพิ่นน่ะสิป้อนแม่ใหญ่จื้นอีก
เพิ่นได้มา
เพิ่นเฮ็ดมาสู่ เพิ่นเฮ็ดมาสู่เฒ่าแม่กินกับเฒ่าพ่อ แล้วก็ครอบครัวเนาะ
ไข่มดแดงเขาแหย่มากกับไว้กินทำไมอะ
แม่น มื้อนี้มีแนวกินแล้ว น้องนัดมื้อนี้สวยเป็นพิเศษจ้า
ขอบคุณหลายๆ
โอ้ เด้อจ้า สบายตองกุ้งเลยผักกาดทำไม
แต่งตัวสวยเป็นพิเศษ
สบาย สบายตองกุ้งเลย
มากินข้าวน้องกิกกี้เด้อป้าลุง
น้องกิกกี้ น้องกิกกี้บ่ได้ไปทอด
เจ้าสิไปไส
ทอดกล้วย
เอ้า ทอดกล้วย ทอดกล้วยไปขายอยู่ไสคะ
ไปขายไส
ถ้าบอกว่า
ให้พ่อใหญ่ได้พาไปขายอยู่เฮือนบุญพระเจ้า ร้านเราขาย
นี่ก็ไปหมู่บุญ
ไปกับพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้ ไปหมู่บุญ
เตะกันหาขามา
พ่อน้อง พ่อน้อง
บุญพระเจ้าละเบิดเลย
ฮะ พ่อน้องอเนย ว่าอยู่บ้านเฮา เขากับเจ้าก็บ่ได้กินคู่มื้อแล้วว่าซั่น
จะขายใส่ได้ขายใส่ก็ขาย
ขายบ้านน้องดำบ่
น้องดำบ่มีคนเนาะ เฮ็ดสมอเอ็มซิม
หน้าบางขายก็ต้องทอดดีกว่า
<laughs> ทอดกิน
ถ้าลงทางพญาจอยดีกว่า เหมือนป้าเฮียนซื้อกินเบิดน้ำละบ่เงินนะลูก
มือไป
กำไรนะกำไรของพญาจอยแล้วนะพญาจอยซื้อเขาก็ซื้อ
เอาใส่กระปุกออมสินไว้ได้เลย
กำไร
บ่ได้ใส่ดอกออมสินน่ะไปซื้ออันแป้งทอดกับ16,000น่ะ
แล้วกำไรเท่าไหร่
กล้วยอีกเด้
ได้สิค่ะ
ตื่นเลย
มา
ย่างมาแบบโกโก้ อู่ตำซ้ำ อ่ะสบายดีปะลุงนะลูก
จ้าป้อนร้านไหนลูก
จะไปดีรอจะไปดี
ไอ้หมูไอ้หมู
ไอ้ลูกหมู
ไอ้ดูไอ้ดูดูเอ
อันนี้เขียนกอไก่ด้วยอันนี้เขียนเป็นบอ
เป็น
เขียนเป็นว่าซ่าน
อ๋อดูว่าจะมากินข้าวแล้วมากินกับไฟอีกแล้ว
โชคจูจ้า
ตื่นไวแท้เนาะแป๊บเดียวนอนแป๊บเดียว
มันมากกว่าข้านแล้ว
เขาจะนั่ง
อีหยังก็
ลงหัวจัก
มันมากกว่าข้านแล้ว
มาบ้านเพิ่นแล้วบ่
ตรงกลาง
ไอชิมไอชิมไอชิม
ต้องการแล้วไอ้ซื้อของเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
ยังแม่
เฮ็ดพอ
ไผว้าว
ไม่อยาก
ชิม
อืม
ไว้ซื้อ
ออกบัดออกยามนี่เนาะ แดดๆซะ
พอน้ำออกเรื่องบอกมาที่
<coughs> อืม ออกยามฮ้อน
บุ้มบุ้มมานี่มานี่พญาจะเล่าให้ฟังมานี่โอ้
ๆฮะพ่อใหญ่สิว่าหยังอีกเลย
โอ้ย ไปเรื่อยมานี่จ้ะ10 ใบ
ไอชิม
เอาไปลูก
ไอชิมไอชิมไอชิม
พอพอพอไปเขาเดียวตัวน่ะ
ไอชิม
แม่แซบอยู่บ่แม่
อืม
แซบแล้วกินหลายๆ
แล้วจะมาจักยาเลย
จะบ่จักอย่างเลยกินกับผักเนาะแม่ผักหลายเนาะมันละแซ่บติ
แล้วมันจะแข็งเนาะ
หิวข้าวกินหลายๆเลยพี่น้องเอ้ย
อืมอย่างง่ายกัน
กิน
อะไร
เนี่ย
การเลาะ
นะ
เบิ้งอย่าจับมันนะ
ผักอันยังแม่นี่นะ
ก้านกอง
ผักกันกอง ผักกันกองพี่น้องเอ้ยคือใบดาวเรือง มันคือกันเนาะหากแต่ว่าคนละอย่างกันได้พี่น้องแต่ว่าใบอันเดียวกัน แต่ว่าคนละอย่างกัน
ก็ไม่ต่างน้อยยังกับมันเฮี้ยงกัน
ใบดาวเรืองน่ะสิเป็นคนๆเนาะ แต่ใบกันกองบัดบ่เป็นคนแต่ว่า
เป็นลำแหล
กะลำแบบเดียวกันประมาณนี้หั้นนะ
ลำแหล
แม่น ถ้าแม่นผู้ใดบ่ฮู้ก็คือสิเก็บมากินโลดนะใบดาวเรืองมันก็สิเป็นเขียว
โอ้ ครับบ่
ๆอันนี้มันเป็นหอมๆ คนละอย่างกัน
ใบคนกับใบบุคคลมันเกี่ยว
อันนี้ทั้งเพิ่นเอิ้นใบหยังนี่พ่อ
ก็ใช่บ่ค่อยเห็น
<coughs> ถ้าพ่ออยู่ไทยบ่ค่อยเห็น
มา
ลูกสาว
เอามาให้ เขาบอก
มันจะบอกว่า
ปลาลูก
เนยไปเก็บไผ่เลิศมาพ่อใหญ่เลยเนย
ไปเก็บผักอีเลิศมาให้พ่อใหญ่ไป
บ่เด้อบ่อนกอกบ่เด้อบ่อนใดพุ่น ลองเบิ่ง
มาเรือนเรียบร้อย
<laughs> ไปเก็บมาให้เรียบร้อย <laughs>
บ่แม่นผักเลิศ
โอ้ยขอบคุณ
เฮ้ยเลิศอยู่บ่อนใดบ่อนผู้ไม่ใหญ่พุ่นใบเขียวๆใบ
ใส่เอาเกิบนะเนย
ใบเขียวๆเลยลอย ลองเบิ่งว่าจะไปยังมาพ่อใหญ่
ใบเขียวๆใหญ่ๆเด้อ
อันนี้เนี่ยใส่ง่ายๆแต่เพิ่นยังบ่ฮู้ผักพี่น้องเอ้ย
ไปแม่ ผมแล้วนะ
นั่นเบิ่งก็เคยบอกเพิ่น เฮ้ยแม่บอกเพิ่นนี่ เฮ้ยแม่บอกเพิ่นนี่
อีแม่หัวใหญ่เลย <laughs> เฒ่าแม่เป็นหยังพี่น้องเฒ่าแม่เป็นหยัง ทั้งกินทั้งนอนละบาด เป็นหยังแม่
แม่ใหญ่เป็นยังล่ะเนย
เฒ่าแม่กินข้าวอยู่ดีๆล้มนอนลงเลยพี่น้องเอ้ย
สงสารแม่ใหญ่แค่เขาเลยแน่เลย
มาว่าบ้านมานานเลยบ่ม โยนโยน
บีบบีบเลยเลย เห็นเลย แค่มันเลย
มันจะเป็นว่าคนเดียวเลย
หลานสาวเอามาให้จ้า ป้าบ่มีไผยอมไผเลยเนาะสี่คน ลุยเป็นลุยสู้เป็นสู้ค่ะ
อ๋อกินละตัว
หิวข้าวแห้งพี่น้องเอ้ย
บ่มีไผถอยเลยพี่น้องเอ้ย
คือกันก็เก็บมาขันสม
ได้หน่อยสิว่าโอ้ยโตก็จะจ่อยจะมากินหลายแท้
เก็บมาคันแล้ว
<laughs>
เป็นบางคาบพี่น้องเอ้ยอาหารถือปากแหน่จังหน่อย
แม่น อาหารห่วยบ่ถือปากมันสิถือหยังอาหาร
แซ่บๆแหน่จังหน่อยพี่น้องเอ้ย
เรื่องกินนี่บังคับตัวเองบ่ได้
เอานี่ อิ่มคืออย่างอ่ะ
บังคับตัวเองบ่ได้เลย่
นี ได้กินย้อนน้องคำอ่ะเนยนี่ใบอีเลิศเนยใบอันนางเลิศนี่ไว้
นี่พระเลิศจะแก้มพุ่มมาเบิ่ง
บอกให้อาเนยเบิ่งนำ
นี่เขาไปเลิกนะ
นี่พระเลิศนะ
เด้อนี่เด้อนี่เด้อ
หยุดเจ็บ
อย่าเลยพี่น้อง อิ่มแล้ว
นะลาคลิปให้แน่
เอาละพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้อง
เอา <laughs> ส่งน้องหนักว่าซะพี่น้อง
เอ้า
ช่องซันนี่บ่ซะ
ลงโอ้ลงตอนนี้
เออช่องซันนี่พี่
ไปรษณีย์ป่
สบายดีพี่
น้องเอ้ย
า
น้อง
สบายดี
สวัสดีพี่น้อง
บ๊ายบาย
โอ้อ้วนก็ได้
นะ
ได้ล้านหาล้านหาคนแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ผู้ชายสองผู้หญิงสามจ้า